ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าบอกบางคนนะ บอกว่าค่อยๆทำไปนิดๆหน่อยๆนะสะสมเอาไว้ เดี๋ยวไปเจอพระศรีอานค่อยเอาจริงหลวงปู่ดูลบอกว่าคนชนิดนี้มันไม่เอาจริงหรอก มันเหลวไหลตั้งแต่ชาตินี้นะเจอพระศรีอานมันก็เหลวไหลอีกแหละเพราะมันเคยแต่เหลวไหล เพราะฉะนั้นเราจะผ่านพระพุทธเจ้านับจำนวนไม่ถ้วน ที่เราเวียนว่ายตายเกิดมายาวนานขนาดนี้ผ่านพระพุทธเจ้ามานับจำนวนไม่ถ้วนนะ ก็เพราะไอ้นิสัยเหลวไหลนี่แหละนิสัยไม่สู้ นะ ยอม นะให้กิเลสมันลากมันจูงเอาไป มันต้องสู้นะ ต้องสู้ยอมลำบากซะก่อนแล้วสบายทีหลัง บอกเลยนะว่าภาวนาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้นะมันมหาศาล มันมีความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือน ความสุขมันมีความสงัดอยู่ภายใน ไม่ใช่สงบนะ มันสงัด อยู่ข้างในนะจิตมันทรงสมาธิอัตโนมัติอยู่มันสงัดอยู่ภายใน นะแล้วมันก็สงบนะ สงบ ความสุขนะมันล้น ขึ้นมาโดยจิตไม่ติดมัน ถ้าจิตยินดีพอใจเมื่อไหร่นะก็แสดงว่า ยังไม่ใช่ ยังบรรลุ มรรคผลไม่พอต้องทำอีก ต้องฝึกนะของฟรีไม่มี ธรรมะมันก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรม ทำอย่างไรก็ได้ผลอย่างนั้น ของฟรีไม่มี ของฟลุกไม่มี เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ยอมภาวนา ชอบมาฟังหลวงพ่อเทศ กะว่าวันหนึ่งนะฟังแล้วจะได้ยินวรรคทอง วรรคทอง พอได้ยินวรรคทองปุ๊บบรรลุเลย เนี่ยความคิดอย่างนี้นะ ล้มเหลวตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว มันจะเอาแต่สุขเอาแต่สบาย ถ้ารักสุขรักสบายนะก็ทำความดีไป ผลที่ได้ก็เป็นความสุขความสบาย นะทำบุญไป และสิ่งที่ได้คือความสุขความสบายแต่ต้องทำให้เป็นนะ ไม่ใช่ไปกู้เงินมาบริจาคสร้างโน้นสร้างนี้ นะ อันนี้ทำบุญไม่เป็น ทำแล้วตัวเองเดือดร้อน ตอนก่อนจะทำนะ จิตใจมีศรัทธาร่าเริง ระหว่างทำก็ร่าเริงมาทำเสร็จแล้วหงอยเลย เป็นหนี้เป็นสิน บางคนขายบ้านไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะ ไม่มีบ้านอยู่ตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายแล้ว ไอ้นี่ทำบุญไม่เป็นอ่ะโง่ ทำบุญนะไม่ประกอบด้วยปัญญาเลยไม่รู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร นะ อันนั้นก็ใช้ไม่ได้